เจริญในธรรมครับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาย้อนระลึกถึงเหตุการณ์อันสำคัญยิ่งในพุทธประวัติ นั่นคือช่วงเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ภายหลังที่ทรงประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขอยู่7 วัน พระพุทธองค์ได้เสด็จออกจากสมาธิ และทรงทอดพระเนตรโลกด้วยพุทธจักษุ คือพระปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายที่กำลังเดือดร้อนด้วยความเร่าร้อนต่างๆ ถูกเผาลนด้วยราคะ โทสะ โมหะ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระองค์จึงทรงเปล่งอุทาน คือคำที่เปล่งออกมาด้วยความพอใจหรือปีติ ในเวลานั้นว่า พระพุทธองค์ทรงอุทานว่า โลกนี้เกิดแต่ความเดือดร้อน มีผัสสะเป็นไปข้างหน้า ย่อมกล่าวซึ่งรอกว่าเป็นตน เขาสำคัญสิ่งใดว่ามีเป็นประการใด สิ่งนั้นย่อมเป็นประการอื่นจากที่เขาสำคัญนั้น ทรงชี้ให้เห็นว่าโลกนี้ ที่เราอยู่นี้โดยพื้นฐานแล้วคือความเดือดร้อน เป็นแหล่งรวมของทุกข์ เพราะเรามักจะสำคัญผิด ยึดมั่นในสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวเรา ของเรา แต่แท้จริงแล้วสิ่งเหล่านั้นย่อมแปรปรวน ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ สัตว์โลกติดอยู่ในภพ ถูกภพเป็นไปข้างหน้า ย่อมเพลิดเพลินยิ่งนักในภพนั้น สิ่งที่เขาเพลิดเพลินยิ่งนักนั่นเองเป็นภัย สิ่งที่เขากลัวนั่นเองเป็นทุกข์ สัตว์โลกทั้งหลายติดข้องอยู่ในภพ คือการมีอยู่ หลงระเริงในสุขเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในภพนั้น แต่พระพุทธองค์ทรงเตือนว่า สิ่งที่เขาเพลิดเพลินนั่นแหละคือภัย เพราะมันเป็นของไม่เที่ยง ไม่ยั่งยืน ย่อมนำไปสู่ความพลัดพรากเสียใจ และสิ่งที่กลัวนั่นแหละคือทุกข์ เพราะความกลัวเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ อันหนึ่ง พรหมจรรย์นี้ย่อมประพฤติกันอยู่ก็เพื่อละขาดซึ่งภพนั้น สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ตาม ที่กล่าวความพ้นจากภพได้ด้วยภพ สัสสตทิฏฐิ เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดยังไม่พ้นไปจากภพ สมณพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งก็ตาม ที่กล่าวการสลัดออกจากภพได้ด้วยวิภพ อุเฉททิฏฐิ เรากล่าวว่าสมณพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมดยังไม่สลัดออกจากภพ พระองค์ทรงย้ำว่าการประพฤติพรหมจรรย์นี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อละขาดซึ่งภพ คือการไม่ยึดติดในความเป็นไปของโลกและชีวิต ไม่ใช่การยึดติดว่ามีภพ สัสสตทิฏฐิ หรือไม่มีภพ อุเฉททิฏฐิ การหลุดพ้นที่แท้จริงต้องอยู่เหนือความยึดมั่นในทิฏฐิทั้งปวง แท้จริง ทุกนี้ย่อมเกิดขึ้นเพราะอาศัยอุปธิทั้งปวง เพราะความสิ้นไปแห่งอุปทานทั้งปวง การเกิดขึ้นแห่งทุกข์ย่อมไม่มี นี่คือหัวใจสำคัญ ทุกข์ทั้งหลายล้วนเกิดขึ้นเพราะอุปธิ คือเครื่องยึดมั่นถือมั่น การที่เรายึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเรา มีตัวตนของเรา จึงเกิดความอยาก ความพอใจ ความไม่พอใจ และนำมาซึ่งทุกข์ แต่เมื่อใดที่เราสามารถสิ้นไปแห่งอุปทานได้โดยสิ้นเชิง เมื่อนั้นความเกิดขึ้นแห่งทุกข์ย่อมไม่มี นี่คือแนวทางแห่งการดับทุกข์ที่แท้จริง ท่านจงดูโลกนี้เถิด สัตว์ทั้งหลายถูกอวิชชามากมายครอบงำแล้ว ยินดีในสิ่งที่มีแล้ว หรือมีความเป็นอยู่เป็นที่มายินดี ก็ยังไม่หลุดพ้น ภพเหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีอยู่โดยอาการทั้งปวง ในที่ทั้งปวง ภพเหล่านั้นทั้งหมดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา เมื่อใดที่เราเห็นสิ่งนี้ตามความเป็นจริงด้วยปัญญาสัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบอย่างถูกต้อง เมื่อนั้นภวตัณหา คือความอยากในความมีอยู่ อยากเป็น ย่อมละไป วิภวตัณหา คือความอยากในความไม่มีอยู่ อยากไม่เป็น ย่อมไม่เพลิดเพลิน เพราะความสิ้นไปแห่งตัณหาโดยประการทั้งปวง และเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือ นั่นคือนิพพาน ภพใหม่ย่อมไม่มีแก่ภิกษุผู้ดับเย็นสนิทแล้วนั้น เพราะไม่มีความยึดมั่น มารถูกครอบงำแล้ว สงครามชนะแล้ว ตถาคตได้ล่วงพ้นภพทั้งปวงเสียได้แล้วอย่างนั้น ญาติธรรมทุกท่าน โลกสูตรนี้เป็นอุทานที่แสดงถึงพระปัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงชี้ให้เห็นสภาวะของโลกที่เต็มไปด้วยความเดือดร้อน อันเกิดจากความสำคัญผิด ความยึดมั่นถือมั่น และตัณหา พระองค์ทรงชี้ทางแห่งการหลุดพ้นจากภพ ด้วยการเจริญปัญญา เห็นแจ้งในความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาของสรรพสิ่ง และละวางความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง ขอให้เราทุกท่านจงน้อมนำพระธรรมอันลึกซึ้งนี้มาพิจารณา และนำไปปฏิบัติเพื่อการหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งมวล อันเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา เจริญในธรรม